สียงดังมากทุกคนจะได้ยินเราไหมเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับลูกไม้กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะพามาดูกันว่าพวกวัยรุ่นเมกาเขาไป hang out ที่ไหนกัน ถึงแล้วจ้านี่นะจ๊ะ เย้ ปาเอารองเท้ากัน
What size?
เซเว่นเลยนะคะ เราอยู่ที่โรลเลอร์สเกตโอ้โห คือเล่นไม่เป็น แต่ว่าตอนนี้มันก็จะเป็นที่ hangout วัยรุ่น จะมาทำตัวกากไม่ได้ เราจะต้องแบบ ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มนะจ๊ะ เราจะกลับกี่โมงเที่ยงคืน แบบเลิกเรียนวันศุกร์ No.
You don't like ice cream? How do you not like ice cream?
นี่นะทุกคนเย็นวันศุกร์3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน วันเสาร์ด้วย คนเขาก็จะออกมาเที่ยวกัน ตอนนี้เขาก็เคลียร์ลานแล้วทุกคน เดี๋ยวมันจะมีพวกเจ๋งๆมาแข่งกัน โอ้โห อยู่สุดยอดไปเลย โอ้โห คุณพระคุณเจ้า โอ้โห นี่นะคะทุกคนเราก็จะพาไปดูรอบๆกัน เออ ไปดูกันเลยจ้า ก็คือ โอ้ ไม่เป็นไรอ่ะ นี่ก็จะเป็นพวกตู้เล่นเกมอะไรอย่างนี้นะ คนที่ออกมาที่เนี้ยก็ไม่ได้ออกมาเพื่อจุดประสงค์เล่นสเก็ตอย่างเดียว โหโคตรเท่ เต้นจ้ะเต้น โอ้โห สุดยอด มาเดี๋ยวลองเข้าสนามกันเลยอุ้ยตื่นเต้นมากทุกคน เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันตอนนี้ก็ไม่รู้จะ vlog ยังไงกับชีวิต เดินเป็นเพนกวินเลย มันก็จะมีความดิสโก้ดิสโก้นิดนึงนะทุกคนในการโรลเลอร์สเกต Okay, hi. Who are you?
I'm Maria. Okay. <laughs> We're friends now.
Okay, nice to meet you.
Where do you live?
What?
Bro?
Yeah.
Okay, let's be friends.
มันตื่นเต้นมากจะบอกว่าเมื่อกี้คือแบบนั่งสเก็ตสเก็ตอยู่แล้วคือก็มีคนมาคุยด้วยแบบไม่รู้จักกันแล้วก็มาทำความรู้จักแบบ hi สวัสดีชื่ออะไรอยู่โรงเรียนอะไร แล้วก็ได้คุยกันเลยแบบเฉยเลยแบบ ทุกคนที่นี่เขาคุยกันง่ายมากอ่ะเป็นที่ที่ออกมาเจอเพื่อน เป็นที่ที่เพื่อนออกมาเจอแฟน และยังเป็นที่
I love ads.
เอาตามจริงคนทำไม่ดีหรืออะไรไม่ดีมันมีทุกที่อยู่แล้วแต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นที่หนึ่งที่รวมวัยรุ่นเยอะๆมันก็ต้องมีอะไรไม่ดีบ้าง แต่ว่าเราก็มาเล่นสเก็ตกับเพื่อนหนุกๆไม่ได้ทำอะไรไม่ดี จะบอกว่าที่เนี่ยคนออกมาจีบกันเยอะมาก ผู้ชายผู้หญิงจะชอบมาแบบมานั่งจงจีบกันที่นี่แล้วนี่ก็ยืนเป็นหมางงๆ เป็นหมาไปแล้วว่าจุดเนี้ย ก็คือเป็นหมา Fun fact about Skate World. Nothing.
<laughs> Yeah, there's nothing.
Why you come here every Saturday?
'Cause it's fun.
เนี่ยมาทุกวันศุกร์ every Friday or Saturday.
Yeah.
What day?
Friday.
ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วยังไม่กลับบ้าน โอ้โห นี่คนเท่ๆเขาก็จะไปอยู่ตรงกลางลานแล้วไปเต้นๆกัน ยอจ้า
I know you're gonna. You're gonna. Can we do it for you?
No ก็กลับบ้านแล้วนะคะ นี่คุณแม่อุปถัมภ์ของเรามารับ ซึ่งมองไม่เห็นหน้าเลย ก็กลับบ้านไปแล้วจบของเราในวันนี้นะคะ ออกมา hangout กับเพื่อนถึงเที่ยงคืนเบาๆ <laughs> bye bye นะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็อยากเห็นคลิปอะไรเมนไว้ข้างล่างเลยนะ บ๊ายบาย